ทีนี้นอกเหนือจากในส่วนของสภาแล้วเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีคนไปยื่นหลายช่องทาง
ค่ะ ค่ะ
คุณศรีสุวรรณจันยาเนี่ยนะครับนายกสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยท่านไปยื่นเอาไว้ก่อนแล้วแต่ไปยื่นกับกกต.เพื่อที่จะให้กกต.เนี่ยนะครับดูซิว่าจะเข้าเกณฑ์ไหมที่จะให้กกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญอีกทางหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ในส่วนของกกต.เนี่ยนะครับก็มีการออกเอกสารข่าวนะครับกรณีที่นายศรีสุวรรณจันยาได้ขอให้ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญนะครับส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งครบวาระแปดปีในวันที่
กกต
ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้หรือไม่เนี่ยนะครับ สรุปแบบนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็เสนอเรื่องดังกล่าวพร้อมความเห็นและได้ชี้แจงต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพิ่มเติมว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสามหรือไม่ก็คือเป็นประเด็นเดียวกันกับที่คุณศรีสุวรรณมายื่นนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสภายื่นไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
กกต.เนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องพิจารณาเรื่องดังกล่าวเพราะยังไงเสียเนี่ยนะครับทางศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาเนี่ยมันก็จะผูกพันต่อทุกองค์กรอยู่แล้วนะครับว่าก็คือไม่ยื่นซ้ำไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นความสำคัญหรืออะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะมีหน่วยงานอื่นยื่นไปแล้วคือสภานะครับอ่ามันหน่วยงานอื่นๆก็ไม่จำเป็นต้องไปยื่น
ค่ะ ค่ะ